ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาแจกเอ่อ รีซอสแพค X-ray ในเกม Minecraft ครับผมนะ ซึ่งก็เอาไว้แบบสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเก่งหาแร่หรือว่าอยากหาแร่อะไรง่ายๆ ก็ X-ray นี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ ซึ่งยังไงดีแล้วเนี่ยอะไรวะ อัปเดตจุดสิบแปดเนี่ยมันก็หาเพชรยากแร่ราก <laughs> แร่แร่ยากกันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับ X-ray นี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมนะสำหรับใครอยากเล่นหรืออยากโหลดก็ลิ้งก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะผมนะ โอเคผมจะพาไปดูระหว่างใส่ X-ray กับไม่ใส่ X-ray กันนะผมนะ ไป และนี่คือภาพระหว่างผมใส่ X-ray กับไม่ใส่ X-ray นะผมนะ ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะใส่ X-ray ไว้นะผมนะ และฝั่งขวาเนี่ยผมจะไม่ใส่ X-ray ไว้นะผมนะ ซึ่งก็เห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะว่าใส่ X-ray กับไม่ใส่ X-ray ครับมันเป็นยังไงนะผมนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นพวกแร่ต่างๆอยู่มากมายเลยนะผมนะ แล้วก็เห็นม็อบพวกซอมบี้ด้วยนะผมนะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากที่เราจะเห็นบล็อกหินแล้วก็บล็อกหญ้าอย่างเดียวนะผมนะ ก็ดีมากๆเลยนะผมนะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนอยากหาแร่แบบง่ายๆนะผมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ผมรีบนะครับผมนะ ก็ใครอยากโหลดเล่นก็ลิ้งก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะผมนะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ บ๊ายบาย